วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผักผลไม้ปลอดภัยอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเริ่มต้นจากการรวมกลุ่มของเกษตรกรในพื้นที่จากการปลูกกล้วยหอมทองร่วมกลุ่มกันปลูกส่งให้กับเซเว่นอีเลฟเว่นซึ่งตอนนั้นปี 2559 ทำกันมาประมาณ 4 ปีและคิดว่ายังต่อยอดไม่ได้นายพิเชษฐ์ลาบูจึงพูดคุยถึงการต่อยอดกับกลุ่มไม่ใช่แค่ผลิตสินค้าเกษตรเพียงแค่กล้วยอย่างเดียวแต่ต้องการให้ชุมชนได้ผลผลิตเป็นพืชที่หลากหลายชนิดและจะต้องปลอดภัยต่อผู้บริโภค
คิดว่าจะทำยังไง ให้มันต่อยอดได้ผมไปคุยกับโลตัสว่า บางเนี่ยต้องการว่าจะทำผักหลากหลายชนิดนะให้กับโลตัสเนี่ยโลตัสพอที่จะเปิดตลาดให้เราไหมช่องทางให้โอกาสกับเราไหมเป็นคำตอบที่โอเคเลยผม ตลาดนำการผลิตผมต้องหาตลาดก่อนที่จะมาส่งเสริมเกษตรกร
ต้องรอให้มันแห้งกว่านี้
เราได้โลตัสเนี่ย16 สาขาก็คือมี ในจังหวัดสงขลาทั้งหมดสตูลแล้วก็พัทลุงนครนะครับ ซึ่งตอนนี้เรา กำลังผลิตเราก็ประมาณ2 ตัน 5 ถึง 3 ตันต่อวันนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเราสามารถให้ชุมชนได้ปลูกผักไว้กินเหลือจากกินแล้วไว้ขายมาขายกับเราตื่นเช้าขึ้นมาเอาผักข้างบ้านมาขายกับเราเหลือจากกิน ซึ่งมันเป็นการต่อยอดให้การมีการที่ว่า เราทำให้ชุมชนเข้มแข็งได้เราทำให้ชุมชนนั้นเริ่มเห็นค่า ของผักสวนครัวข้างบ้าน
ปัจจุบันความสำเร็จของกลุ่มนอกจากจะทำให้คนในชุมชนมีรายได้จากการปลูกผักและผลไม้นำมาขายกับทางกลุ่มแล้วยังเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพและลดรายจ่ายให้กับคนในชุมชนอีกด้วย
ถามว่ามันดีไหมเรามีความสุขนะมีความสุขมากที่ได้เห็นชุมชนที่ได้เห็นชุมชนมีการเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมีการพัฒนาในเรื่องของการกิจกรรมร่วมกันถือว่ามันเป็นเรื่องที่มันทำยากนะแต่ว่าเราทำได้ ผักของเราจะเป็นผักปลอดภัยผักของเราจะเป็นผักมาตรฐาน GAP นะครับเราใช้ ชีวพันธุ์ของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกลุ่มวิชาการเกษตรนะครับซึ่ง ทางกรมวิชาการเกษตรได้สนับสนุนเรื่องชีวภัณฑ์ให้กับในกลุ่มไม่มีสารตกค้างทางโลตัสก็ลงมาสุ่มตรวจผัก ก็ผ่านเกณฑ์ไม่มีสารตกค้างใดแล้วก็ ทางสจ.ไปสุ่มตรวจในห้างอีกก็ไม่เจอนะก็ถือว่ากลุ่มเราผ่านในระดับหนึ่งเราก็ต้องพัฒนาไปการต่อยอดไปให้กับชุมชนแบ่งปันให้ชุมชนว่าตอนนี้ชุมชนเริ่มตื่นตัวในการพัฒนาในเรื่องตื่นตัวในการขยายว่าทำยังไงจะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นั่นก็คือเราต้องปลูกผักกินเองทำอะไรที่มันกินเองให้เยอะมากที่สุดนะแทนที่ว่าเราจะไปซื้อในตลาดหรือไปซื้อหน้าร้าน
หากพูดถึงคุณภาพทางกลุ่มใส่ใจในเรื่องของคุณภาพ มุ่งหวังให้คู่ค้าผู้บริโภคได้ผลผลิตที่ปลอดสารพิษ ปลอดภัยจากการบริโภค มั่นใจได้ว่าจะได้รับผลผลิตที่ไม่มีสารตกค้างใดๆอย่างแน่นอน
จากที่เราไปต้องไปซื้อเพื่อนนะครับเราก็ลดรายจ่ายตรงนั้นไปนะครับก็มาทานของตัวเองแล้วก็ปลอดภัยด้วยเพราะว่าเราทำเองไม่ใช้สารเคมีนะครับอีกอย่างหนึ่งครอบครัวก็ชอบพวกเด็กๆอะไรคือชอบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือรายจ่ายของครอบครัวนั้นลดลงแล้วก็เพิ่มรายได้ของครอบครัวนะครับ เสาร์อาทิตย์คือไม่อยากไปไหนนะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วคนก็จะมา ท่องเที่ยวแถวนี้นะครับเราไม่ต้อง ไปจ่ายเงินไปตรงนั้นเพียงแค่กลับมาแล้วก็กลับมาอยู่กับสวนได้ดูแลสวนก็มีความสุขครับ
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผักผลไม้ปลอดภัยอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข สุขจากการได้รับโอกาส สุขจากการร่วมแรงกายแรงใจของคนในชุมชน มีแหล่งอาหาร มีแหล่งสร้างงาน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ความสำเร็จนี้คือความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของทุกคน ความสุขที่ปลอดภัยคือความสุขที่บ้านเรา
ช่องทางของเราก็มี Facebook ของบางนะครับ Facebook ของบางก็พี่บังลาบูนะครับ Facebook ของบางพี่บังลาบู ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผักผลไม้ปลอดภัยอำเภอจะนะนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์เนี่ย 0927543980